ไม่อยากเป็นเชลยสังคม เป็นไงเป็นกัน พูดแฉศรราม กุ้งพลอยขอเคลียร์หลังหนุ่มศรรามอ้างถูกยึดซิม จากประเด็นดราม่าระหว่างนักแสดงหนุ่มชื่อดัง หนุ่มศรรามเทพิทักษ์กับอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐริน หรือติ๊กบิ๊กบราเตอร์ กรณีเรื่องซิมโทรศัพท์มือถือที่ก่อนหน้านี้หนุ่มศรราม ได้ออกมาประกาศผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าโทรศัพท์มือถือของตนมีปัญหา ตนไม่สามารถใช้งานได้ โดยต่อมาหนุ่มศรรามก็ได้ออกมาเผยอีกครั้งว่าเบอร์โทรศัพท์ของตน ซึ่งเป็นชื่อของอดีตภรรยานั้นถูกอดีตภรรยาไปขอซิมใหม่ โดยเธออ้างว่าทำโทรศัพท์มือถือหาย ซึ่งไม่ได้มีการแจ้งให้ตนทราบก่อนล่วงหน้าทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น ทางนี้ตนยังได้ตั้งข้อสังเกตอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแจ้งความ และเรื่องการขอซิมใหม่ว่าเหตุใดถึงไม่ขอซิมที่เป็นเบอร์ของตัวเอง ซึ่งสุดท้ายก็ให้เคลียร์กัน โดยทำการเปลี่ยนชื่อเบอร์ดังกล่าวให้เป็นชื่อของหนุ่มศรรามเรียบร้อย ล่าสุดมีโอกาสได้เจอสาวกุ้งพลอยคู่กรณีเจ้าตัวจึงขอโอกาสชี้แจงเรื่องดังกล่าวเพราะไม่อยากที่จะตกเป็นเชลยของสังคม ทั้งนี้ยืนยันหนักแน่นว่าเธอไม่ได้มีเจตนาที่จะก่อกวนอย่างแน่นอน โดยกุ้งพลอยเล่าว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 65 ที่ผ่านมา เธอได้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความเรื่องโทรศัพท์มือถือหายจริงๆ หลังจากนั้นเธอก็ไปทำบัตรประชาชนเพื่อที่จะขอซิมใหม่ แต่ด้วยความที่เธอเคยเปิดเบอร์โทรศัพท์มือถือไว้หลายเบอร์ทำให้เธอจำเบอร์อื่นๆไม่ได้นอกจากเบอร์ที่เคยใช้ประจำและก็จำไม่ได้ว่าหนึ่งในนั้นมีเบอร์ที่เคยให้หนุ่มศรรามใช้ตั้งแต่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว เธอจึงได้ขอซิมโทรศัพท์มือถือทุกเบอร์ที่เป็นชื่อเธอ หลังจากนั้นพอกลับมาถึงบ้านเธอก็ได้นำซิมโทรศัพท์มือถือที่ได้มาตรวจเช็คโดยการใส่เข้าไปในโทรศัพท์มือถือ และทันทีที่เธอเปิดเครื่องน้องของหนุ่มศรราม ก็ได้โทรเข้ามาหลังจากคุยกันสักพักจึงรู้ว่านี่คือเบอร์ของหนุ่มศรราม เธอจึงเอาซิมออกจากโทรศัพท์มือถือ พร้อมขับรถนำซิมไปคืนทันทีโดยยังไม่เห็นว่าหนุ่มศรรามโพสต์อินสตาแกรมพอกลับมาถึงบ้านเธอก็ได้มีการหาข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนชื่อซิม เนื่องจากเบอร์ดังกล่าวเป็นชื่อของเธอ และเธอเองก็อยากจะ save ตัวเองเช่นกัน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้รู้สึกว่าอดีตสามีเป็นอันตรายแต่อย่างใด แต่เพราะว่าปัจจุบันทั้งคู่ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว และเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ที่หนุ่มศรรามใช้เป็นเบอร์ของตนเองไปแล้ว วันต่อมาเธอจะต้องได้เจอลูกตอน 9:30 น.น้องชายของหนุ่มศรรามก็ได้ปรึกษากับเธอเรื่องเปลี่ยนชื่อซิมพอดี เธอก็เลยส่งข้อมูลและวิธีการดำเนินการให้พร้อมกับทำการเซ็นเอกสารตอนเวลาประมาณ 10:30 น.เพื่อให้หนุ่มศรรามสามารถนำไปยื่นทำธุรกรรมได้ โดยที่ทั้งคู่ไม่ต้องไปที่เดียวกันและสบายใจกันทั้งสองฝ่าย หลังจากนั้นเธอก็เล่นกับลูกต่อจนถึง 14 นาฬิกาและเพิ่งจะได้เห็นโพสต์ของหนุ่มศรรามอีกครั้งตอน 17 นาฬิกาซึ่งจริงๆหนุ่มศรรามโพสต์ตอน 11 นาฬิกาเป็นเวลาที่เธอเซ็นเอกสารอะไรให้เรียบร้อยแล้ว แต่อีกฝ่ายยังไม่ได้ทำธุรกรรม